ณัชชาแอนด์เดอะแก๊งวันนี้กับภารกิจที่ทั้งเหนื่อย ทั้งเลอะและเหม็นสุดๆ
เหม็นน่ะห้องเนี้ย คิดยังไงมันเลอะเทอะขนาดนี้ อย่าไปปาข้าวใส่คนอื่นนะ มันไม่ใช่ของเล่น
เช้าวันนี้เรานัดเจอกับเดอะแก๊งที่โรงเรียนวัดเกิดการอุดม จังหวัดปทุมธานี เพื่อให้มาทำภารกิจสุดพิเศษครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กๆจะไปไหนคะ
ณัชชากับน้องๆอะค่ะ อยากจะไปหาผอค่ะ
ได้เลยเดี๋ยวคุณครูไปไปหาผอนะคะอ่ะไปด้วยกันเลยตามคุณครูมานะคะ
ได้ค่ะ แล้ว
อ่ะมาเร็วเด็กๆเดินตามมาเลยค่ะ
และท่านนี้ก็คือผู้อำนวยการสมหมาย ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดเกิดการอุดม จังหวัดปทุมธานีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกหนูณัชชาแอนด์เดอะแก๊งค่ะ แล้ววันนี้ป๊าป๊านะคะ ก็ให้ภารกิจมาฝึกประสบการณ์ที่นี่ค่ะ แต่ณัชชาก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่าณัชชาจะทำอะไร ก็เลยจะมาถามลุงผอค่ะ
อ่างั้นพอถามนิดนึงน้องณัชชากับน้องๆทานข้าวเราเก็บจานไหมครับ
ก็เก็บในซิงค์ค่ะ แต่ไม่ได้ล้างค่ะ
เสื้อผ้าล่ะครับพอกลับจากโรงเรียนไปแล้วได้เก็บไหม
ไม่เลยครับ เปิดตู้แล้วก็เอามาเก็บแต่เล่นเลยครับ ไม่เก็บเลยครับ
เอ๊ะ ตกลงว่าเก็บหรือไม่เก็บกันแน่ครับพุทธพุทธ
ใครเคยทำความสะอาดมั่งช่วยแม่ทำความสะอาดมั่งมีไหม
ตอนเภาทำหกเภาล้างเองครับ หรอ
แหม ดูเหมือนจะไม่มีใครเชื่อที่เผาพูดเลยนะครับ
เดี๋ยวพอดีผอจะพาไปหาพี่หนึ่งเดี๋ยวตามผอไปเลยน้องณัชชา
สวัสดีค่ะ
อ่าเดี๋ยวจะให้น้องณัชชากับทีมเดอะแก๊งมาทำหน้าที่นักการภารโรง
และนี่ก็คือพี่หนึ่ง นักการภารโรงประจำโรงเรียนวัดเกิดการอุดม ซึ่งเดอะแก๊งต้องมาเป็นผู้ช่วย งานนี้จะไหวไหมล่ะครับ
ภารโรงก็คือทำหน้าที่ดูแลเปิดปิดโรงเรียนตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลย
แค่เปิดปิดเองเหรอครับ สบายมากแป๊บเดียวก็เสร็จเลยครับ เออเจเจว่านะพอมันไม่น่าง่ายขนาดนั้นหรอก
เดี๋ยวดูแลน้องๆด้วยนะ
ครับ
หลังจากที่คุณลุงผอ.สั่งมอบเดอะแก๊งให้กับพี่หนึ่ง ภารกิจแรกก็เริ่มต้นขึ้นทันทีครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์ทำความสะอาดนะเราจะทำความสะอาดกันด้านหน้านี้ก่อนนะอ่าไหนเราลองเลือกสิต้องใช้อันไหนกันบ้างไม้กวาดจากไหน
อ้าว เจอแบบนี้งงสิครับ
สองคนนี้จะไปกวาดอะไรเนี่ยเลือกอันเนี้ย
อันนี้ได้เหรอครับไม่ต้องเอา
ใช้คนละประเภทอันนั้นกวาดในโดมอันนี้กวาดข้างนอก
มันหมดแล้วทำเรื่องทำเลยครับ
ยังเหลืออีกหนึ่งอัน
เขาไม่เห็นครับ
ได้เหรอครับเผาเผา
หยิบมาเลยครับ
พี่หนึ่งจะสอนว่ากวาดยังไงอะครับ
ครับผม ตามพี่มา
งานนี้พี่หนึ่งเลยต้องเริ่มสอนตั้งแต่การจับไม้กวาดเลยทีเดียว
ในการจับไม้กวาดเราต้องจับอย่างนี้ในด้ามที่เราถนัดอ่าแล้วเราก็กวาดค่อยๆกวาด กวาดออกมา นี่เห็นไหมตอนนี้ไหนลองทำดูซิทีละคนน่ะอ่าลองณัชชาลองทำก่อนซิ อ่าพอได้ครับพอได้อยู่ครับอ่าคนต่อไปใครจะมาคนแรกอ่ามาออกมาอ่าน้องเรามาหลบก่อนอ่านี่น้องเจ๊หลบก่อนครับอ่าไหนลองกวาด จับไม้กวาดอย่างนี้ได้มีแรงนี่จับขึ้นมาหน่อยอ่าเรากวาดอย่างนี้อ่า ขาแล้วหลบอ่า อ่าทำได้ไหมอ่าลองกดไม้กวาดลงกับพื้นเพื่อให้ติดใบไม้ อ่าอ่าโอเคโอเคอ่าคนต่อไป น้องพุทธ ทำยังไงครับจำได้ไหมจับไม้กวาดยังไงครับ น้องพุทธจับผิด มา จับไม้กวาดขึ้นอย่างนี้อ่าให้เราตัวเราเขาดีกับพื้นเราจับยังไงเออหันไม้กวาดอย่างนี้อ่าน้องพุทธกวาดอย่างนี้ อ่าน้องพุทธก็เดินไป อ่านะจับให้แน่นอ่าอ้าวลอง
ใช่ไหมครับอย่างนี้ไหมครับ
ใช่ครับ อ้าวโอเคครับอ่าคนต่อไป
ตาเผาแล้ว
ออกแรงหน่อยนะครับเภา ออกแรงหน่อยครับ อ่าอย่างนี้ครับ
พอตัวเล็กพอมีแรงแค่นี้แหละครับ
อ๋อครับผมตัวเล็กแรงก็น้อยนะครับ
โอ้โห พูดสักขนาดนี้พี่หนึ่งเห็นใจหน่อยเถอะครับ
เราจะต้อง ทำความสะอาดทั้งโรงเรียนเลย
ฮะทั้งโรงเรียนเลยเหรอคะ
ใช่แล้ว
รีบเลยครับเพราะนี่คือภารกิจแรก เดอะแก๊งจะต้องช่วยกันกวาดขยะและเศษใบไม้ทั้งโรงเรียนให้เสร็จก่อนเคารพธงชาติ
เอาอย่างนี้แม้ทุกคนแยกย้ายกันพุทธพุทธพุทธไปกวาดตรงนู้นพร้อมไปช่วยพุทธนิดนึงนะแล้วเดี๋ยวเภากับเจ๊กวาดด้านนี้โอเค ถ้างั้นแยกย้ายไปกันเลย
พี่ณัชชาจัดการแบ่งหน้าที่ให้น้องๆแล้วครับ เศษใบไม้กระจายอยู่ตามทางเดินและภายในโดมสำหรับเคารพธงชาติเยอะมากๆเลยครับ
อ๋อมันเยอะนะทำไม่ไหว ผมช่วยนี่ไง เจ๊เจ๊ทำเร็วๆนะเดี๋ยวไม่ทัน
พอด้วยพอต้องทำเร็วๆนะ
เอ้ยเนาะพี่ฝากทิ้งหน่อยดิ
อ้าวยังไงดีครับเผาๆเจอพี่นักเรียนที่ทางทีมงานใช้มาให้แกล้งทิ้งขยะถึงกับยืนงงไปเลยครับจัดการยังไงดีล่ะครับ
ในพี่ไม่ปิดทิ้งถังขยะเองอะ
ก็แล้วเมื่อกี้ทำไมไม่บอกพี่เขาล่ะครับ
เอ่อเห็นไหมมันจะกระจาย
พุทธกับพร้อมเสร็จหรือยังครับตรงนี้
เอ่อ อันนี้อันนี้พอได้ยังครับ
พอได้แล้วครับเดี๋ยวพุทธกับพร้อม ต้องขึ้นไปกวาด บนนู้นก่อนนะครับเดี๋ยวนะ สองโมงเขาต้องเข้าแถวเคารพธงชาติเดี๋ยวไม่ทันนะครับรู้ไหมครับ
ครับ
อ่าพร้อมแล้วไปเลยครับ
ทั้งเหนื่อยทั้งร้อนแต่ก็ไม่ปริปากบ่นสักคำเลยนะครับ
น้องๆไปเปลี่ยนอุปกรณ์เป็นไม้กวาดอันแรกที่หยิบจะกวาดง่ายกว่าสำหรับวันนี้
กวาดพื้นถนนกับกวาดพื้นโดมก็ต้องใช้ไม้กวาดที่แตกต่างกันแบบนี้แหละครับ
อ่าให้รวมเป็นกองรวมเป็นกอง
แล้วก็ตรงนี้
อ่านั่นแหละครับ อ่านี่คืออะไร
อ่า
ที่ตักผง
ที่ตักของ
ที่ตักขงมันมีที่ไหนนะครับพุทธพุทธ
อ่ะเออ อันนี้คืออะไร
อ้าวเจออะไรเข้าล่ะครับนั่น
เนี่ย เนี่ยขายเอามาให้อ่ะ ป๊าป๊า ห้าบาท มันเขาอะ อย่างเงี้ยมันหลุดเองอะ เขาใส่กระเป๋าเขาอะใส่อย่างนี้แล้วมันก็หล่นปุ๊บอย่างเงี้ย
ไปเห็นเขาทำหล่นตอนไหนครับเผาๆ
มันเป็น ทำไงดีอะ
นั่นสิครับเผาๆจะทำยังไงกับเงินห้าบาทที่เก็บได้
ใบไม้ใบหมวยเยอะมากเลยหมวยเยอะมากเลย
โอ้โหยนั่นหน้าพร้อมๆครับไม่ใช่ขยะ
พี่หนึ่งครับ อันนี้เหรียญของใครอะครับ
ว่าครับน้องเภา โอ้โหเก็บตังค์ได้ต้องไปส่งที่คุณครูครับห้องธุรการบอกหนูเก็บตังค์ได้ครับอาจจะเป็นของเด็กนักเรียนที่ทำล่วงไว้เวลาเล่นกัน
ห้องธุรการอยู่ไหนครับ
อ่าน้องเภาเห็นบันไดแล้วไหมครับขึ้นไปน้องเภาเลี้ยวขวาจะเจอคุณครูอยู่ที่โต๊ะนั่นแหละยื่นที่โต๊ะนะครับครูครับครูครับเภาเก็บตังค์ได้ครับ
ทำหน้างงสักขนาดนี้พี่หนึ่งช่วยหน่อยเถอะครับ
มา เดี๋ยวพี่พาไปหาคุณครูธุรการมา
พูดไปกว่าตรงนู้นดีกว่าแล้วแลกกันเดี๋ยวไม่ทัน
ด้านพุทธพร้อมก็ยังคงรีบเร่งตั้งหน้าตั้งตากวาดขยะใต้โดมให้เสร็จตามที่พี่หนึ่งสั่งไว้
กวาดขยะแล้วก็เจอครับ
โอ้
มาส่งครู
มา
ส่งครู
แจ้งโอ้โหดีมากเลยลูก นะครับเดี๋ยวครูแจ้งหาเจ้าของให้นะ
โอเคครับ
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับ
น้องเผาเลือกที่จะนำเงินไปให้คุณครูประกาศหาเจ้าของแม้จะเป็นเงินแค่ห้าบาทแต่ก็แสดงให้เห็นถึงความซื่อสัตย์ครับ และทีมงานก็จัดบททดสอบเรื่องความซื่อสัตย์ให้กับฝาแฝดดูบ้าง
พร้อม คุณหาตังค์อะ
เจอตังครับไม่ใช่หาตังว่าแต่จะเอายังไงกันดีกับตังที่เจอเนี่ย
ไปที่ไปไปหาน้ำเผา ไปถามเลยได้ไหมนักเรียนนักเรียนเล่นแล้วก็เอาตังค์มาทิ้งไว้ตรงเนี้ย
แล้วเราเก็บไว้เองไม่ได้เหรอครับเราเก็บไว้เองไม่ได้เลย
ไม่ได้ ทำไมล่ะ ไปหาพี่หนึ่งก่อนโอเค
เยี่ยมมากครับบททดสอบเรื่องความซื่อสัตย์ของพุทธและพร้อมถือว่าผ่านฉลุย
คุณครูครับห้องธุรการไปไปทางไหนครับ
เหรอคะด้านนี้เลยค่ะ
พี่หนึ่งครับ
อุ้ยเจออีกแล้วเหรอไป
ครับ สวัสดีครับ
วางไว้ก่อนนะครับวางไว้ก่อนนะครับ
ว่าไงครับ
อ่า พอดีว่าผมเจอตังตังนี้อะครับ มีนักเรียนคนหนึ่งมาเล่นแล้วก็เอาตังหล่นนะครับ
เออไปเห็นเขาเล่นตอนไหนแล้วเนี่ย
เผา กวาดให้หน่อยกวาดรอก่อน จะเอาอันนี้ไปทิ้ง
โหโถโถแค่ไม้กวาดอันเดียวยังถือแทบไม่ไหวเลยครับ
น้องพาวเสร็จยัง แล้วคนเดียวสองอันเลยเหรอ
ก็เจเจก็เจเจ
ฮะ แล้วจะกวาดยังไงเนี่ย
เดี๋ยวครับพี่หนึ่งใจเย็นครับฟังเผาๆอธิบายก่อน
วางอันหนึ่งดีกว่า
อ้าว จะเสร็จไหมเนี่ยวันนี้ฮะ จะเสร็จไหมเนี่ย
ปัดโธทำไมไม่บอกพี่หนึ่งเขาล่ะครับว่าพี่ณัชชาเอาขยะไปเทแล้วฝากถือไม้กวาดไว้ ปาดเศษใบไม้แค่ใบเดียวเนี่ยนะโกยไปให้หมดสิครับเผาๆ
ถือไม่ไหวอ่ะ ถือให้หน่อย
แล้วทำไมพี่ณัชชาปล่อยให้เภาทำคนเดียวล่ะ
ก็พี่น่าจะเป็นนั่นแล้วว่าถือให้หน่อย โอ๊ยไม่ถือหรอ
แหมทีเมื่อกี้พี่หนึ่งสั่งแล้วก็ครับครับครับไม่เห็นบ่นแบบนี้เลย ใกล้เวลาเคารพธงชาติแล้วแต่เดอะแก๊งก็ยังกวาดไม่เสร็จจะทันไหมล่ะครับเนี่ย
อ่ะตรงนี้เราเสร็จแล้วนะครับ
ครับครับ
ต่อไปเราจะไปเตรียมอาหาร
ครับ
ให้น้องๆ
ทันเวลาพอดีครับก่อนจะไปทำหน้าที่ต่อไปก็ต้องเคารพธงชาติกันสักก่อน
วันนี้ผอ.ก็ อยากจะไม่แนะนำ สมาชิกใหม่ ก็ขอให้นักเรียนทุกคน ได้ตบมือต้อนรับน้องณัชชาแอนด์เดอะแก๊งด้วยครับ
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะก็วันนี้มาทำรายการ ณัชชาแอนด์เดอะแก๊งนะคะ แล้วหนูกับน้องๆในวันนี้นะคะ ก็จะมาเป็นภารโรงค่ะ ทุกคนคะเดี๋ยวณัชชาขอให้ทุกคนเอ่อพูดตามณัชชากันละกันนะคะ ดูปากณัชชานะคะ ทิ้งขยะให้ลงถังนะคะ สวัสดีค่ะ
หน้าที่ต่อไปวัดใจกันเลยล่ะครับทำหรือไม่ทำไหวหรือไม่ไหวไปดูครับ
ต่อไปภารกิจต่อไปเราต้องมาเตรียมความสะอาดตรงนี้นะ
ใครนั่งหรอ
ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเศษขยะและสิ่งสกปรกทั้งหมดที่เห็นเป็นฝีมือของพี่ๆทีมงานครับแต่ไม่ว่าจะแกล้งทำเลอะแค่ไหนเดอะแก๊งก็ยังไม่ถอดใจเลยครับ
เอาผ้าคนละผืน บิดน้ำ
โอ้ย มันแบบมันเลอะมันเลอะเทอะอะมันแบบ
ยังไงครับพี่ณัชชาน้องๆยังสู้พี่ณัชชาจะถอดใจง่ายๆแค่นี้เหรอครับ
นี่
พอแล้วเอาไปซับใหม่เอาไปซับน้ำล้างใหม่อ่ะไปล้าง
ในที่สุดพี่ณัชชาก็ยอมช่วยน้องๆทำความสะอาดโรงอาหารแล้วครับ
ล้างสิ่งสกปรกออกอ่าบีบแล้วก็บีบ อ่าจุ่มใหม่
คิดยังไงมันเลอะเทอะขนาดนี้
บ่นอะไรนักหนาครับเผาๆ
ได้ไหมครับน้องเภา
ได้ครับ
ได้ไหมครับนี่เห็นไหมอ่าป้ายอ่าครับโอ้โหเก่งเลยครับ อ่าทำไปนะปุ๊กพร้อมเภา เดี๋ยวพี่มาตรวจรู้เปล่า
พี่หนึ่งครับแล้วก็เศษไข่ครับ
เศษไข่ด้วยเหรอครับเศษไข่แล้วต้องเก็บเก็บเก็บเลยครับนุ่นเดี๋ยวไปทิ้งกระป๋องขยะเล็กนี่ครับ เห็นไหมเห็นป๋องขยะเล็กไหมครับ นู่นหยิบ
ตรงนี้เยอะมากเลยครับ
หยิบไปทิ้งได้เลยครับนี่ครับนี่หยิบไปทิ้งได้เลยนะครับอันเนี้ย
เฮ้ย โอ้โหย ชุบน้ำต่อกัน
อ้าวผิดคาดครับเลอะสักขนาดนี้แต่พุทธพุทธที่แสนจะอินดี้ก็ไม่บ่นสักคำแถมยังดูตั้งใจมากอีกด้วย
กินยังไงเนี่ย
หนูช่วยพร้อมนะ
นี่ก็บ่นไม่เลิกแต่ยังดีนะครับที่บ่นไปทำไป
อย่าพี่ช่วยนะ
เออได้ครับ
ได้ครับ
เมื่อทีมงานส่งตัวช่วยเข้าไปแบบนี้เดอะแก๊งจะทำอย่างไรใครช่วยใครไปดูครับ
ได้
เอ่อน้องครับก่อนที่จะเช็ดต้องไปไปจุ่มน้ำก่อนค่ะ
สุดยอดครับพุทธพุทธนอกจากจะเรียนรู้และจดจำในสิ่งที่พี่หนึ่งสอนได้ดีแล้วยังสามารถแนะนำคนอื่นได้ด้วยตอนนี้เดอะแก๊งต้องรีบแล้วครับแบ่งหน้าที่กันเช็ดโต๊ะและถูพื้นเพราะใกล้เวลาที่น้องๆจะลงมาทานอาหารกันแล้ว
พี่หนึ่งครับ พี่หนึ่งครับโต๊ะโต๊ะมันสะอาดหรือยังครับ
อ่าอ่าไหนพี่ไปเดี๋ยวพี่พาไปดู โอ้ อันนี้มันเช็ดไม่ออกนี่ไหมดูดิเช็ดออกไหม อ๋อนี่ออก โอ้โหไม่ออกนี่มันติดอยู่แล้วเป็นสี ไหนดูดิ อ่าใช้ได้แล้วใช้ได้แล้ว
โต๊ะเก้าอี้สะอาดเรียบร้อยแต่หน้าที่ของเดอะแก๊งก็ยังไม่หมดครับ
เอานี้ข้าวเปล่าหรือข้าวผัดดีคะ ข้าวเปล่าได้ค่ะ เอาอะไรอีกไหมคะ
ผู้ชายถอยมาแถวเหมือนผู้หญิงหน่อยถอยลงไป ถอยลงไป ถอยลงไปถอยลงไป ถอยลงไป
โอ้โหยมีการจัดระเบียบแถวด้วยนี่ผู้ช่วยนักการหรือทหารครับเนี่ย
นี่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  ข้างหลังจะคุยอะไรกันเนี่ย
คุยก็ไม่ได้ดุจริงพ่อคุณ
ไปกินให้หมดนะ
ไม่หมดต้องนอนอยู่ที่นี่เลยนะ
อือหือกินข้าวไม่หมดถึงกับต้องนอนที่โรงอาหารเลยล่ะครับพุทธพุทธ
ผู้หญิงไม่เคยทำหกบ้างครับ
ถึงขนาดเดินตรวจกันเลย
ใครทำส้มหล่น ส้มของใคร เอ่อ น้องครับทำส้มหล่นนะครับ จริงด้วย ทำส้มหกจริงๆ
ปัดโธ ส้มหล่นพื้นแม้ว่ามันจะสกปรกก็ต้องบอกให้น้องเขาเก็บสิครับ
กินอย่าทำเลอะด้วยนะครับ กินอย่าทำเลอะนะครับ
นี่เป็นสี
ไหนไหน
เยอะขนาดนี้พูดเหนื่อยนะครับ
โอ้โหที่ดุแบบนี้เพราะเหนื่อยนี่เอง
ใครหก นี่เหรอหรือนี่
ทำหกคนเดียว
ชอบทำหกคนเดียว
หกคนเดียวแล้วก็ทำ
อย่าไป ปาข้าวใส่คนอื่นนะมันไม่ใช่ของเล่น
ถูกต้องแล้วครับข้าวไม่ใช่ของเล่นจะเอามาปาเล่นไม่ได้นะครับ
เขาทำอะไรเมื่อกี้
เขาปาข้าว
อ้าวทำไมเขาถึงปาข้าวอะครับ
เล่นอะ
และที่มันหกไปแล้วอะทำไง
ต้องไปเอาไม้กวาดกวาด
แล้วใครต้องเก็บครับที่หกเนี่ย
พูดนะครับ
โอ้โหยดีเลิศประเสริฐศรีวันนี้พุฒพุฒไปกินอะไรมาครับเนี่ย
ถอยหน่อยสิ ถอย
แม้ว่าตัวเองจะไม่ได้เป็นคนทำหกแต่พุฒพุฒก็รู้ว่ามันคือหน้าที่และความรับผิดชอบที่ต้องทำในวันนี้น่าชื่นชมมากครับสัปดาห์หน้าจัดหนักจัดเต็มกับการล้างห้องน้ำ
โอ้โหดูพื้นสิ
ห้ามเข้านะครับ
เนี่ย
คราวหน้าไม่ต้องมาเลยถ้าปวดขี้อ่ะ ถ้ามาอีกแล้ว ถ้าทำสกปรก
นี่นะ
ห้ามพลาดเด็ดขาดวันอาทิตย์ แปดโมงครึ่งกลับมาเจอกันที่นี่ และติดตามรายการย้อนหลังได้ทาง Facebook Fanpage และ YouTube ช่องณัชชา พุฒพร้อมเภานะครับ